คันนี้ Triton นะครับ เข้ามาติดตั้งชุดคู่นะครับ จอ CAG แล้วก็วัดบูสไฟฟ้านะครับ โดยคันนี้นะครับจะลงเซ็นเซอร์วัดบูสแยกนะครับ เป็นระบบเสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ห้องเครื่องนะครับ ว่าที่ห้องเครื่องจะทำอะไรไปบ้าง คันนี้นะครับคือจะใช้ระบบลงเซ็นเซอร์นะครับ ก็เท่ากับว่าคันนี้ใช้ได้ทั้งสองระบบนะครับ คือจะอ่านวัดบูสค่าจาก OBD ก็ได้นะครับ หรือจะลงเซ็นเซอร์วัดจริงก็ได้นะครับ นี่ครับ สังเกตสาย ซิลิโคนนะครับ สีน้ำเงินนะครับ จากเซ็นเซอร์ เข้ามาต่อสามทางกับลม แล้วก็มันจะมีสายไฟนะครับ สายไฟจากเซ็นเซอร์นะครับ อันนี้ก็จะเข้าไปในตัวรถนะครับ แล้วก็ไปต่อกับกล่อง CAG นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู อันนี้นะครับช่องสีเขียวนี้นะครับ อันนี้คือเป็นปลั๊กที่มาจากเซ็นเซอร์นะครับ ส่วนอันนี้ ก็ขึ้นไปหาเกจนะครับ ขึ้นไปหาชุดคู่ การติดตั้งก็มีเท่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องเสียบ OBD นะครับ ผมปลดออกมานะครับ เพื่อจะเก็บซ่อนไว้ด้านใน เดี๋ยวจะลองมาสตาร์ท test ดูนะครับ ตอนนี้ก็สตาร์ทรถเรียบร้อยนะครับ เซ็นเซอร์ต่อเรียบร้อย เดี๋ยวจะลองเร่งรอบนะครับ อันนี้เป็น boost จากการต่อเซ็นเซอร์นะครับ นี่ครับก็คือ เส้นนี้นะครับ แต่ถ้าเราดึงดึงเซ็นเซอร์ออก พอไม่ต่อเซ็นเซอร์นะครับ ไอ้ค่าที่โชว์ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นค่าที่ดึงมาจาก OBD นะครับ แต่ถ้าเราเสียบเซ็นเซอร์ไป มันก็จะ detect เซ็นเซอร์นะครับ ก็จะเป็นค่าจากเซ็นเซอร์ สำหรับรถยนต์บางรุ่นนะครับ ที่มีปัญหา วัด boost อ่านจาก OBD ไม่ได้นะครับ ก็ให้ใช้วิธีนี้นะครับ คือการต่อเซ็นเซอร์เพิ่มเข้าไปนะครับ ดีเซลเบนซินใช้ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ